สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนสออโต้คาร์อีกแล้วนะครับ ก็ <coughs> อยู่ใน channel รถครอบครัวนะครับ สถานีรถครอบครัวนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ได้ตัว Legender เป็น 2.4 Sigma 4 นะครับ เป็น Legender ปี 2023 เป็นรถบ้านแท้นะครับ ป้ายแดงมือเดียว เนาะตัวนี้นะจะได้ชุดแต่งตัว Foresta ไปด้วยนะครับ ได้ชุดแต่ง Foresta ไปด้วยนะครับ สังเกตหน้ามันนะ หน้า Legender มันเป็นแบบนี้แหละ แต่มันเพิ่มชุดแต่งไป ด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง นะครับ ตัวนี้อาจจะ ติดเลขไมล์หน่อยนะ เลขไมล์150,000นะครับ แต่ว่าราคาอยู่เนี่ยอยู่ที่ 1,129,000 บาทนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ราคาก็พูดคุยได้นะ พี่ดูสีตัวรถดิ คือเงามาก ฉ่ำมากนะครับ รถแบบไม่เคยออกแดดเลย นะรถบ้านแท้ๆครับพี่นั้น Legender 2.4 Sigma 4 นะครับ ไฟหน้าเป็น Dual Projector นะครับ แล้วก็มีตัว Daytime ที่เป็นเส้นๆ ตรงนี้ นะครับ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหน้ามีมาให้ 2 จุด นะครับ ตำแหน่งด้านล่างสุดนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแบบ sequential นะครับ เป็นไฟแบบวิ่งวิ่ง LED เนาะ แล้วก็มีโลโก้ 360 องศานะครับ นะ มีกล้อง 360 องศา แล้วตัวโลโก้ตัวนี้มีเรดาร์ เพราะว่าคันนี้มีตัวจับความเร็วตามคันหน้านะครับ แล้วก็แจ้งเตือนการออกนอกเลนให้ สีตัวรถคือฉ่ำมากเลยนะ สีดำแบบเงาแวบเลยนะพี่นะ นะครับ คันนี้ก็มาพร้อมล้อแม็กขอบ 20 นะครับโฉมนี้เป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับ สังเกตชุดกันชนนะตรงนี้นะ ชิดเลย นะครับ มีคิ้วลงคิ้วล้อให้อย่างดี แล้วช่วงล่างเห็นสปริงไหมมันเป็นสีแดงๆ มันถูกพัฒนามาจากตัว TRD นะครับ เขาปรับเซตช่วงล่างใหม่นะครับ คอยสปริงเป็นแบบใหม่รถมันจะมีความ firm มากขึ้นนะครับ กระจกมองข้ามปรับพับไฟฟ้าแล้วมีไฟเลี้ยว แล้วก็ตัวนี้ก็เพิ่มเติมก็เป็นกล้อง 360 องศานะครับ จะมีด้านหน้าแล้วก็ใต้กระจกซ้ายขวาแล้วก็ไฟแล้วก็ด้านท้ายนะครับ แล้วก็เติมตัวระบบ Blind Spot มานะครับ ก็คือแจ้งเตือน กันชนนะครับมุมอับสายตานะตรงนี้ เนาะ นะรถสีสวยมากนะบันไดก็แต่งเป็น Foresta มาอย่างดี แต่งเป็น Foresta มาอย่างดีนะ มันเป็น cover บันไดนะ ขึ้นเหยียบได้นะครับ เหยียบตรงที่เป็นบันไดนะ ถ้าเหยียบตรงที่เป็นพลาสติกนี่มันก็สุ่มเสี่ยงที่มีความแตกได้ นะครับ ภายในสวยนะครับ เป็นโทนดำแดง เป็นเบาะไฟฟ้าคู่ นะครับ เลขไมล์153318 นะครับ มีเกียร์ paddle shift ให้นะครับ แล้วก็ มีล็อกความเร็วนะครับจับความเร็วตามคันหน้าแบบเว้นระยะแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับ ปุ่ม push start นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มปิดฝาท้ายนะครับ ไม่ให้เปิดจากตรงนี้ได้นะครับ มันเปิดมันปิดได้แล้วก็ปุ่มเซ็นเซอร์ นะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นตัว ใหม่ของ Toyota ในปี 22-23 เนาะที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto ได้แล้ว นะ ตัวระบบแอร์เนี่ยเป็นแบบ Dual Zone นะครับ แยกอิสระด้านหน้าซ้ายขวานะครับ แอร์หลังก็แยกต่างหากไม่เกี่ยวกัน นะครับ มีตัว Wireless Charge มาให้ตรงที่ผมเอากุญแจวางไว้นะเป็นแท่น Wireless Charge นะครับ หัวเกียร์ไม่มีถลอกลอกล่อนนะครับ รถสวยเลยนะ 129 นะครับ รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ เสรีไทย 64 นะครับ SP Car 186 หรือขงเบ้งนั่นเองนะครับ นะใครสนใจคันนี้นะครับ โทรหาผมได้เลยนะ ตามเบอร์ที่ผมขึ้นโชว์ไว้นะครับ 096 535 5153 ก็เป็นเบอร์ส่วนตัว นะครับ บริษัทอยู่มีนบุรีนะครับ เสรีไทย 64 นะครับ นะชื่อเต็มๆบริษัทคือ SP Car SP Center Car ขงเบ้งนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นสาขา 2 นะครับ ผมก็เลย ต้องใช้ชื่อเป็น SP Car 186 นะครับผมมีแอร์ลงแอร์หลังนะครับ มีจุดชาร์จนะเป็น USB แล้วก็ตัวปลั๊กไฟบ้านให้นะครับ ตัวด้านบนเนี่ยมันเป็น USB 2 พอร์ต ด้านล่างก็จะเป็นที่เสียบปลั๊กเหมือนไฟบ้านเลย นะและใน Legender ตัวนี้เขาก็เพิ่มกิมมิคนะครับ ก็คือตัวไฟ ที่เป็นตัวไฟ Ambient Light นะครับ มันจะติดตอนเราเปิดไฟหน้านะครับ นะทั้งประตูทุกบานเลยมีนะครับ มีหมดเลยโลโก้ Fortuner นะครับ อยู่ครบหมด นะ ตัวนี้ได้ดิสเบรก4ล้อ โอ้โห แบบคัสซีคือใหม่จัดเลย ใหม่จัดล้อแม็กไม่มีบุบไม่มีเบียดนะ รถไม่มีสนิมเลย นะครับ ตัวนี้รถจอดในร่มแบบสีแบบรู้เลยว่าสีคือฉ่ำมาก นะครับ ใครสนใจนะครับ อยากดูรถทดลองขับเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ SP Car 186 และตอนนี้ก็คือฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะสำหรับ โปรโมชั่นของบริษัทนะครับ ไม่ได้มีเรียกเก็บอะไรใด ๆ เลยนะครับ กันชนท้ายก็เป็น Foresta เห็นไหมครับ ตัวหนังสือเนี่ยเขียนว่า Foresta คือชุดแต่งมันจะมีตัว diffuser มาแล้วก็ปลายท่อหลอกซ้ายขวา เซ็นเซอร์ถอยมีทั้งหมด 5.5 ตำแหน่งเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็น sequential เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังมีให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้นะโลโก้ Legender อยู่ตรงนี้ นะครับ รุ่นนี้มี kick sensor แล้วนะครับ มี kick sensor ให้แล้ว นะ ภายในสวย ภายในสวย นะครับ โครงสร้างคือเดิมกริป เดิมกริป เป็นไง เนียนเนียน เนียนเนียน นะด่วนๆนะพี่ถ้าใครอยากได้รถคันนี้ไปใช้งานนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนพี่ดูสี สองฝั่งเนี่ยโห คือ ผมชอบแสงแบบนี้นะ เพราะว่า มันเป็นแสงหน้าหนาวอะ่ะ มันทำให้รถดูสวยเหมือนเราอยู่ต่างประเทศอะ่ะเพราะท้องฟ้ามันจะแบบสะท้อนลงมาที่ตัวรถ แล้วมันทำให้สีตัวรถเนี่ยดูแบบดูดี นะครับ นะวันนี้ก็แดดไม่ค่อยร้อนด้วยนะแต่ผมเปิดฝากระโปรงให้ชมดีกว่า นะเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร นะครับกับ Legender หัวน็อตไม่มีแกะนะครับ ตาปั๊ม Toyota อยู่ครบ ปั๊มลมปั๊ม ABS เดิมตามสเต็ปนะครับ เดิมเริ่มโรงงาน นะครับ ฝาวาล์วนะครับ เดิมหมด นะคันหน้าก็เดิมนะคันนี้ นะคันลงคันหน้าคือเดิมหมด ใครสนใจโทรได้เลยนะครับ 096-535-5153 นะครับ จะ add ไลน์ก็ได้นะครับ ID Line ก็จะเป็น MIIZ MIZZ นะครับ โลโก้ตัว L นะครับ ก็คือเป็น left ซ้าย right ขวานะครับ มันเป็นตำแหน่งวาง บอกนะครับ ตัวนี้นะรุ่นนี้แผ่นเพจย้ายไปอยู่ข้างประตูคนนั่งแล้วนะครับ ด้านซ้าย รถสวยจริง ผมพูดเลยนี่ดู ฝากระโปรงนี่แถบยังอยู่เลย แล้วก็เม็ดอาร์คเดิมซีลเดิมหมดทุกจุดพี่ Legender 2.4 Sigma 4 จริงๆโฉมเนี้ยมันมีทั้ง 2.4 2.8 นะครับ แต่ว่า 2.8 เราขายไปแล้ว เราเหลือแค่ 2.4 คันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ